ทุกคนอยากรู้วิธีไหมที่ทำให้ผู้ชายหลงคุณแล้วก็รักคุณ แล้วก็เปิดรับคุณ ง่ายๆเลยค่ะ แค่เป็นผู้หญิง แค่เป็นผู้หญิง enough แค่เป็นผู้หญิงคุณก็ได้ทุกอย่างแล้ว คุณเชื่อหรือเปล่า บางคนบอกว่า เราต้องมีสิทธิเท่าเทียมกัน เพศชายเพศหญิงสิทธิเท่าเทียมกัน คุณรู้เปล่าว่าผู้ชายบูชาคุณแบบเทิดทูน คำว่าเท่าเทียมใช้ได้แค่ในเรื่องงาน แต่ในเรื่องความสัมพันธ์ ผู้ชายเขาบูชาคุณ เขาบูชาคุณ เขายกคุณไว้เหนือเกล้า เขายกคุณไว้บนหิ้ง อย่างที่ปูไปรยาบอกอะ จงอยู่กับผู้ชายที่เทิดทูนคุณน่ะ คุณจะไม่เสียใจเลย แต่ถ้าคุณอยู่กับผู้ชายที่เห็นคุณเป็นพรมเช็ดเท้าอะ คุณจะเสียใจมากเลย นึกออกไหมคะ ดังนั้น ทุกคนฟังนะ แค่เป็นผู้หญิง ผู้ชายเขาก็รักคุณแล้ว และไอ้ความเป็นผู้หญิง มันฉันก็เป็นผู้หญิงนี่ ฉันก็ไปมีเพศหญิง ไม่ใช่ ความเป็นผู้หญิงอย่างแท้จริงคือ คุณเข้าใจในพลังงานของความอ่อนโยน พลังงานของการที่เห็นคุณค่าตัวเอง ของการที่คุณรู้ว่าคุณไม่ได้แข่งกับผู้ชาย คุณทำงานในพลังงานของคุณ คุณเป็นผู้หญิงในแบบฉบับของคุณ คุณไม่ได้ไปแย่งหน้าที่เขา คุณไม่ต้องไปทำตามเขา คุณไม่ต้องไปแข่งขันกับเขา และคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเรียกร้องอะไรจากเขา คุณแค่อยู่ในพลังงานของความเป็นผู้หญิง แค่นั้นเขาก็ยอมรับคุณแล้ว และไอ้สิ่งเนี้ยหลายคนไม่เก็ต หลายคน 10-20 ปียังไม่เข้าใจเลย เพราะทำทุกอย่างเพื่อผู้ชาย เขาไม่รู้ว่าเขาอะอยู่เป็นข้างบนเทิดทูน เขาเรียกร้องความเท่าเทียมให้มาเท่ากับผู้ชาย หรือบางคนทำตัวต่ำกว่าผู้ชายด้วยซ้ำ รู้ป่าวว่าผู้ชายเขารักคุณ บูชาคุณ เขาหลงในเสน่ห์ของคุณ แต่คุณไม่เข้าใจพลังงานของความเป็นผู้หญิง feminine energy คือความอ่อนโยน คือความน่ารัก คือความละมุน คือความเปิดรับ คือการยอมรับตัวเองในพลังงานที่มีความสุขและไม่ต้องพยายาม ปล่อยให้ผู้ชายพยายามไป ปล่อยให้ผู้ชายเหนื่อยไป นั่นคือธรรมชาติของเขา ถ้าคุณอยู่กับผู้ชายที่เขาไม่ได้พยายามทุ่มเทกับคุณ เขาไม่ได้ต้องการคุณ คุณก็เน็กเพื่อที่จะอยู่กับผู้ชายที่เขาเปิดรับคุณและมีพลังงานในการให้กับคุณ แต่คุณกลับทำทุกอย่างด้วยตัวเอง และก็ดูแลผู้ชายด้วย